เราทุกคนคงเคยรู้สึกไม่สบายตัว จากเสมหะและเสลดที่ติดแน่นอยู่ในลำคอ ความรู้สึกน่ารำคาญนี้มักจะเกิดขึ้นตอนเราตื่นนอน ระหว่างพูดคุย หรือแม้กระทั่งตอนกำลังต่อแถวในซูเปอร์มาร์เก็ตมันเป็นความรู้สึกที่กวนใจ และทำให้เราพยายามกำจัดมันออกไปด้วยยาน้ำเชื่อม ยาเม็ด หรือเคล็ดลับพื้นบ้านต่างๆ โดยที่ไม่เข้าใจว่าธรรมชาติได้มอบทางออกที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพมากกว่าให้เราแล้ว ผม ดรธนวัฒน์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุครับ ด้วยประสบการณ์กว่า 20 ปีในการดูแลผู้สูงวัย ทั้งในด้านการจัดการโรคเรื้อรัง การฟื้นฟูสมรรถภาพ และการส่งเสริมสุขภาพโดยรวม ภารกิจของผมคือการช่วยให้คุณ หรือผู้สูงวัยที่คุณรัก ยังคงความมั่นใจ ความแข็งแรง และคุณภาพชีวิตที่ดีไว้ได้ในวัยเกษียณ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีต่อสู้กับเสมหะและเสลดส่วนเกินอย่างเป็นธรรมชาติ โดยใช้ผลไม้ที่ออกฤทธิ์โดยตรงกับเสมหะ ป้องกันไม่ให้มันเกาะติดที่จมูกลำคอและปอด พร้อมทั้งช่วยลดการผลิตเมือกด้วยครับ ผมจะไม่เพียงแค่บอกว่าผลไม้เหล่านี้ช่วยได้อย่างไร แต่จะแนะนำวิธีรับประทานและผสมผสานเพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดด้วย ข้อควรระวังที่สำคัญก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ หากเสมหะของคุณข้นเกินไปมีปริมาณมากหรือมีไข้ร่วมด้วย ขอให้ไปพบแพทย์นะครับ นี่อาจเป็นสัญญาณของการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ หรือปัญหาสุขภาพอื่นๆที่ต้องการการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญ ตอนนี้ผมอยากทราบว่าคุณกำลังรับชมวิดีโอนี้จากที่ไหนกันบ้างครับ ไม่ว่าจะจากเมืองไหนหรือประเทศอะไร การที่มีผู้ชมจากทั่วทุกมุมโลกเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผมครับ อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณห่วงใย เพื่อช่วยกันส่งต่อข้อมูลสุขภาพดีๆนะครับ และต่อไปนี้คือผลไม้ 10 ชนิดที่จะช่วยจัดการกับเสมหะได้โดยตรงครับ ผลไม้ชนิดที่ 1 กีวี กีวีเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกว่าเป็นแหล่งวิตามินซีชั้นเยี่ยม ซึ่งมีความเข้มข้นของสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าส้มด้วยซ้ำ แต่พลังที่แท้จริงของกีวีในการต่อสู้กับเสมหะอยู่ที่เอนไซม์ที่ชื่อว่าแอคทินิดิน ซึ่งมีความสามารถในการย่อยสลายโปรตีนครับ เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะเสมหะส่วนใหญ่ประกอบขึ้นจากสายโซ่โปรตีน ซึ่งเป็นตัวสร้างความเหนียวและความข้น เมื่อคุณทานกีวี เอนไซม์ตัวนี้จะช่วยสลายสายโซ่โปรตีนเหล่านั้นทำให้เสลดเหลวขึ้น และขับออกมาได้ง่ายขึ้นครับ นอกจากนี้กีวียังเป็นแหล่งใยอาหารชั้นดี ที่ช่วยปรับปรุงระบบย่อยอาหารและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับการติดเชื้อในทางเดินหายใจ ที่อาจกระตุ้นให้เกิดการผลิตเสมหะมากเกินไปได้ วิธีใช้เพื่อให้ได้ผลสูงสุด ควรทานกีวีสดทั้งผลนะครับ ถ้าเป็นกีวีออร์แกนิกหรือปลอดสารพิษ คุณสามารถทานได้ทั้งเปลือกเลยนะครับ หลังจากล้างให้สะอาด เพราะเปลือกกีวีมีใยอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าเนื้อถึง 3 เท่า ในตอนแรกเนื้อสัมผัสของเปลือกอาจจะไม่คุ้นเคย แต่ร่างกายและลำคอของคุณจะขอบคุณแน่นอนครับ วิธีง่ายๆในการเพิ่มกีวีในมื้ออาหารคือ หั่นเป็นแว่นใส่ในโยเกิร์ตที่ไม่เติมน้ำตาล หรือนำไปปั่นรวมกับผลไม้อื่นๆ ที่ช่วยบำรุงระบบทางเดินหายใจและขับเสมหะครับ ผลไม้ชนิดที่2บลูเบอร์รี่ผลเบอร์รี่สีน้ำเงินเข้มลูกเล็กๆเหล่านี้ มีชื่อเสียงในด้านคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบที่ทรงพลัง บลูเบอร์รี่มีสารแอนโทไซยานินและวิตามินซีซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันแต่ยังช่วยลดการอักเสบในทางเดินหายใจทำให้ร่างกายสามารถกำจัดเสมหะได้ดีขึ้นบลูเบอร์รี่เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของวิธีที่ธรรมชาติได้รวมสารประกอบชีวภาพหลายชนิดไว้ในอาหารเพียงอย่างเดียว นอกจากแอนโทไซยานินและวิตามินซีแล้วยังมีสารอื่นๆอีกด้วยครับเช่นเควอซิทินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่พบในหัวหอมเรสเวอราทรอล สารชะลอวัยที่พบในไวน์และกรดคลอโรจีนิกที่พบในกาแฟ สารประกอบทั้งหมดนี้มีคุณสมบัติต้านการอักเสบซึ่งช่วยให้ทางเดินหายใจของเราสะอาดและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพวิธีใช้ปริมาณที่แนะนำคือ1ถ้วยต่อวันครับคุณสามารถทานสดใส่ในโยเกิร์ตที่ไม่เติมน้ำตาลหรือทำเป็นสมูทตี้โดยไม่เติมน้ำตาลบลูเบอร์รี่ไม่ได้ออกฤทธิ์เหมือนยาปฏิชีวนะแต่สามารถลดการอักเสบที่เกิดจากการติดเชื้อหรือการระคายเคืองในทางเดินหายใจทำให้ขับเสมหะได้ง่ายขึ้นและป้องกันไม่ให้เสมหะข้นและเหนียว นอกจากนี้ยังดีต่อสุขภาพหัวใจซึ่งส่งผลทางอ้อมในการปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตในปอดและประสิทธิภาพในการกำจัดเสมหะด้วยครับการผสมผสานกีวีและบลูเบอร์รี่เข้าด้วยกันจะให้ผลเสริมมุทธิกันจากการทำงานร่วมกันของเอนไซม์ใยอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อเสมหะเยื่อเมือกและทางเดินหายใจส่วนบนผลไม้คู่นี้เหมาะอย่างยิ่งที่จะเริ่มต้นเป็นกิจวัตรประจำวันเช่นการดื่มสมูทตี้กีวีและบลูเบอร์รี่ในมื้อเช้าพร้อมกับดื่มน้ำอุ่นเพื่อรักษาความชุ่มชื้นและช่วยในการลำเลียงและขับเสมหะตลอดทั้งวันครับผลไม้ชนิดที่ 3 มะละกอผลไม้เขตร้อนชนิดนี้ไม่เพียงแต่อร่อยและสดชื่นแต่ยังมีคุณสมบัติพิเศษต่อระบบย่อยอาหารและระบบทางเดินหายใจมะละกอมีเอนไซม์ย่อยโปรตีนโดยเฉพาะเอนไซม์ที่ชื่อว่าปาเป็นซึ่งช่วยย่อยสลายโปรตีนได้ดีสิ่งนี้สำคัญมากเมื่อพูดถึงเสมหะเพราะเสมหะเกิดจากโปรตีนที่สร้างความเหนียวข้นเมื่อเราทานมะละกอเอนไซม์เหล่านี้จะช่วยสลายและทำให้เสมหะเหลวลงทำให้ขับออกจากลำคอและปอดได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้มะละกอยังอุดมไปด้วยวิตามินซีไลโคปีนและแคโรทีนอยด์ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบในทางเดินหายใจ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและปกป้องเหยื่อเมือกองานวิจัยล่าสุดยืนยันว่าการทานมะละกอเป็นประจำสามารถลดการผลิตเสมหะที่มากเกินไปและปรับปรุงสุขภาพทางเดินหายใจได้โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีแนวโน้มจะมีอาการคัดแน่นเรื้อรังหรือเสมหะเหนียวข้นวิธีใช้แนะนำให้ทานมะละกอสุก1ถ้วยต่อวันหรือชงชาจากใบมะละกออ่อนก็ได้ครับซึ่งชานี้ก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีคุณสมบัติต้านการอักเสบและสนับสนุนภูมิคุ้มกันเช่นกันผลไม้ชนิดที่ 4 ส้มผลไม้ตระกูลส้มนี้มีชื่อเสียงเรื่องวิตามินซีแต่ผลในการลดเสมหะที่สำคัญที่สุดมาจากสารฟลาโวนอยด์โดยเฉพาะเฮสเพอริดินเฮสเพอริดินช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของผนังหลอดเลือดฝอย ในทางเดินหายใจป้องกันไม่ให้ของเหลวรั่วซึมเข้าไปในเยื่อบุซึ่งจะช่วยหลีกเลี่ยงอาการคัดจมูกและเสมหะส่วนเกินได้วิตามินซีในส้มยังช่วยสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันและมีส่วนช่วยในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่เสียหายจากการอักเสบเรื้อรังวิธีใช้ สิ่งสำคัญคือควรทานส้มทั้งผล รวมถึงส่วนที่เป็นเหยื่อสีขาวๆระหว่างเปลือกกับเนื้อส้มด้วยนะครับเพราะเป็นส่วนที่มีเฮสเพอริดินอยู่มากที่สุด ควรหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำส้มคั้นสดนะครับเพราะเมื่อคั้นแล้วเส้นใยอาหารจะหายไป และผลในการป้องกันของฟลาโวนอยด์ชนิดนี้ก็จะลดลงตามไปด้วยส้มไม่เพียงแต่ช่วยให้เสมหะเหลวขึ้นแต่ยังช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันของระบบทางเดินหายใจและลดการอักเสบในโพรงจมูกและลำคอช่วยปกป้องคุณจากการติดเชื้อที่อาจทำให้การผลิตเสมหะเพิ่มขึ้นได้ครับผลไม้ชนิดที่ 5 สับปะรดผลไม้เขตร้อนชนิดนี้มีเอนไซม์ที่ชื่อว่าโบโลมิเลนซึ่งมีชื่อเสียงในด้านการสลายเมือกที่ทรงพลัง โบโลมิเลนจะออกฤทธิ์โดยตรงต่อโปรตีนในเสมหะทำให้เสมหะเหลวลงและถูกขับออกมาได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้เนี่ยสับปะรดยังมีคุณสมบัติต้านการอักเสบซึ่งหมายความว่ามันไม่ได้จัดการแค่เสมหะที่เกิดขึ้นแล้วแต่ยังช่วยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุโดยการลดการอักเสบที่ทำให้เกิดการผลิตเสมหะมากเกินไปในลำคอจมูกและปอดสับปะรดยังอุดมไปด้วยวิตามินซีและแมงกานีสซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ช่วยเสริมสร้างเยื่อเมือกของทางเดินหายใจและช่วยปกป้องหลอดลมและคอหอยข้อควรรู้ที่สำคัญคือโบรมิเลนจะมีความเข้มข้นสูงที่สุดในแกนสับปะรดซึ่งเป็นส่วนกลางที่แข็งและมีเส้นใยมากที่เรามักจะตัดทิ้งไปส่วนนี้สามารถทานได้นะครับและการนำไปใส่ในสมูทตี้หรือน้ำผลไม้ปั่นจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสลายเมือกได้อย่างมากวิธีใช้แนะนำให้ทานสับปะรดสด1ถ้วยต่อวันโดยรวมแกนเข้าไปด้วยถ้าเป็นไปได้หรือทำเป็นสมูทตี้ผสมกับผลไม้อื่นๆเช่นกีวีและบลูเบอรี่เพื่อเสริมฤทธิ์ในการต้านเสมหะและต้านการอักเสบการนำผลไม้3ชนิดนี้เนี่ยคือมะละกอส้มและสับปะรดมารวมไว้ในมื้ออาหารประจำวันไม่เพียงแต่จะช่วยละลายเสมหะที่มีอยู่แต่ยังช่วยป้องกันการสะสมใหม่เสริมสร้างระบบป้องกันของร่างกาย และลดการอักเสบในทางเดินหายใจด้วยครับวิธีง่ายๆในการทานผลไม้เหล่านี้คือการเตรียมสมูทตี้ในตอนเช้าโดยใช้มะละกอสับปะรดและน้ำส้มคั้นสดเล็กน้อยดื่มพร้อมกับน้ำอุ่นเพื่อรักษาความชุ่มชื้นและช่วยให้การขับเสมหะออกจากลำคอเป็นไปอย่างธรรมชาติการผสมผสานนี้สร้างผลเสริมฤทธิ์กันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยโปรตีนในเสมหะเสริมสร้างการป้องกันของร่างกายและให้สารต้านอนุมูลอิสระที่ปกป้องเยื่อบุทางเดินหายใจกุญแจสำคัญคือความพอดีคือการทานอย่างสม่ำเสมอทุกวันสลับชนิดและปริมาณเพื่อให้ร่างกายได้รับเอนไซม์วิตามินและฟลาโวนอยด์อย่างต่อเนื่องเพื่อต่อสู้กับเสมหะครับผลไม้ชนิดที่ 6 อะโวคาโดอะโวคาโดแตกต่างจากผลไม้ตระกูลส้ม หรือผลไม้เขตร้อนอื่นๆโดยโดดเด่นในเรื่องไขมันดีโดยเฉพาะกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของเยื่อหุ้มเซลล์รวมถึงเซลล์ในลำคอหลอดลมและปอดไขมันเหล่านี้ช่วยให้เยื่อเมือกของเราชุ่มชื้นและยืดหยุ่นป้องกันไม่ให้เสมหะเกาะติดและเหนียวข้นครับนอกจากนี้อะโวคาโดยังเป็นแหล่งวิตามินอีชั้นดีซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังช่วยปกป้องเซลล์จากการทำลายของอนุมูลอิสระลดการอักเสบและเสริมสร้างการตอบสนองของภูมิคุ้มกันวิธีใช้การทานอะโวคาโดเป็นประจำ จะช่วยป้องกันการติดเชื้อที่อาจทำให้การผลิตเสมหะเพิ่มขึ้นได้แนะนำให้ทานอะโวคาโดครึ่งผลต่อวัน อาจจะใส่ในสลัดทาบนขนมปังโฮลวีตหรือปั่นรวมในสมูทตี้ โดยระวังไม่ให้เกินปริมาณที่แนะนำต่อวันเพื่อหลีกเลี่ยงแคลอรี่ที่มากเกินไปครับผลไม้ชนิดที่ 7 7 ฝรั่ง ผลไม้เขตร้อนชนิดนี้เป็นเหมือนระเบิดวิตามินซีเลยทีเดียว ซึ่งมีปริมาณสูงกว่าส้มเสียอีก และยังเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและใยอาหารนะครับที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและปรับปรุงการทำงานของระบบทางเดินหายใจ สิ่งที่หลายคนอาจไม่ทราบคือ ใบฝรั่งที่นำมาต้มเป็นชาก็มีสรรพคุณต้านการอักเสบและต้านเชื้อแบคทีเรีย ช่วยป้องกันการติดเชื้อในทางเดินหายใจ และลดการผลิตเสมหะได้ วิธีใช้ควรทานฝรั่งทั้งผล และจะดีที่สุดถ้าทานทั้งเปลือก หากเป็นฝรั่งออร์แกนิกและล้างสะอาดแล้ว การทำเช่นนี้จะช่วยเพิ่มประโยชน์ของฝรั่งเพราะเปลือกมีใยอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระส่วนใหญ่อยู่ ซึ่งช่วยควบคุมความหนืดของเสมหะและปกป้องเยื่อบุทางเดินหายใจ แนะนำให้ทานฝรั่ง1ผลต่อวัน ร่วมกับผลไม้อื่นๆ เช่น กีวีหรือมะละกอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดเสมหะ และเสริมสร้างระบบป้องกันของร่างกายครับ ผลไม้ชนิดที่ 8 มะกอกและน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ ผลไม้ชนิดนี้ และน้ำมันที่สกัดได้มีกรดโอเลอิกและโพลีฟีนอลซึ่งเป็นสารประกอบที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบที่ทรงพลัง การอักเสบในทางเดินหายใจเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของเสมหะที่เหนียวข้นและการสะสม และน้ำมันมะกอกจะเข้าไปจัดการกับการอักเสบนี้โดยตรง ช่วยลดการผลิตเสมหะที่มากเกินไป การศึกษาในมนุษย์พบว่าการบริโภคน้ำมันมะกอก extra virgin ประมาณ 20-30 มิลลิลิตรต่อวันเป็นเวลาหลายสัปดาห์ จะช่วยลดค่าการอักเสบในร่างกาย ซึ่งส่งผลให้มีอาการคัดแน่นน้อยลงและเสมหะเหลวขึ้น วิธีใช้ปริมาณที่แนะนำคือมะกอก 10 ผลต่อวัน หรือน้ำมันมะกอก extra virgin 1-2 ช้อนโต๊ะ โดยควรทานแบบดิบคือไม่ผ่านความร้อน และหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์บรรจุกระป๋องที่มีเกลือมากเกินไปครับ การผสมผสานอะโวคาโดฝรั่ง และน้ำมันมะกอกเข้าด้วยกัน จะสร้างผลเสริมวิตที่ทรงพลัง ไขมันดี และสารต้านอนุมูลอิสระ จะช่วยปกป้องเยื่อบุทางเดินหายใจ ลดการอักเสบ และปรับปรุงการทำงานของภูมิคุ้มกัน ในขณะที่ใยอาหารและสารประกอบชีวภาพอื่นๆ จะช่วยในการขับเสมหะและป้องกันการสะสม วิธีง่ายๆในการนำมารวมกันในแต่ละวันคือ การเตรียมสลัดที่ผสมอะโวคาโดฝรั่ง และราดด้วยน้ำมันมะกอกเล็กน้อย หรือนำไปปั่นรวมกันในสมูทตี้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการกับผลไม้อื่นๆ ในรายการนี้ และควรดื่มน้ำเปล่าหรือชาสมุนไพรให้เพียงพอเสมอ ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญครับ อาหารเหล่านี้ไม่ได้ให้ผลในทันที แต่ด้วยการบริโภคอย่างสม่ำเสมอ เพียงไม่กี่สัปดาห์ คุณจะสังเกตได้ว่าเสมหะเหลวขึ้น ลำคอโล่งขึ้น และหายใจได้สะดวกสบายขึ้นครับ ผลไม้ชนิดที่ 9 ทับทิม ผลไม้โบราณชนิดนี้ โดดเด่นด้วยเมล็ดสีแดงที่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและโพลีฟีนอล โดยเฉพาะกรดเอลาจิก ซึ่งมีคุณสมบัติต้านการอักเสบและต้านเชื้อแบคทีเรีย สารประกอบเหล่านี้ช่วยลดการอักเสบในทางเดินหายใจ ต่อสู้กับแบคทีเรียและไวรัส ที่อาจทำให้เกิดอาการคัดแน่น และช่วยให้เสมหะคงความเหลวทำให้ขับออกได้ง่ายขึ้น ทับทิมยังอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ ที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และปกป้องเซลล์ในลำคอ หลอดลม และปอดวิธีใช้วิธีที่ดีที่สุดคือการทานเมล็ดทับทิมสดๆ และหลีกเลี่ยงน้ำทับทิมบรรจุกล่อง เพราะจะสูญเสียใยอาหารไป และมักมีน้ำตาลเติมเข้ามาซึ่งจะลดประสิทธิภาพลง ทับทิมขนาดกลาง 1 ผลต่อวัน ก็เพียงพอที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในความเร็วของเสมหะและสุขภาพทางเดินหายใจครับผลไม้ชนิดที่ 10 มะนาว ผลไม้ตระกูลส้มชนิดนี้เป็นผลไม้พื้นฐาน แต่มีน้อยคนที่จะรู้ถึงศักยภาพที่แท้จริงในการต่อสู้กับเสมหะมะนาว มีวิตามินซี ลิโมนีน และซิโตรล ซึ่งเป็นสารประกอบที่มีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียและต้านการอักเสบ ช่วยลดการผลิตเสมหะในลำคอและโพรงจมูก นอกจากนี้กรดซิตริกในมะนาวยังช่วยทำให้เสมหะเจือจางและขับออกได้ง่าย พร้อมทั้งกระตุ้นการผลิตน้ำลายและน้ำย่อยทำให้ลำคอชุ่มชื้นและไม่แห้ง วิธีใช้เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ควรคั้นน้ำมะนาวสด 1 ผลลงในน้ำอุ่น หลีกเลี่ยงการดื่มตอนท้องว่าง หากคุณมีภาวะกรดไหลย้อน และที่สำคัญคือห้ามเติมน้ำตาลเด็ดขาด เพราะน้ำตาลจะทำลายประโยชน์ของมะนาวสด มะนาวสามารถใช้ร่วมกับผลไม้อื่นๆในรายการนี้ได้ เช่น กีวี มะละกอ หรือบลูเบอร์รี่ เพื่อเสริมฤทธิ์ในการสลายเมือกและต้านการอักเสบ สร้างเป็นเครื่องดื่มที่สดชื่นและดีต่อสุขภาพ ช่วยทำความสะอาดลำคอ ปอด และทางเดินหายใจอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อนำผลไม้ 2 ชนิดสุดท้ายนี้มา รวมกับผลไม้ที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ คุณจะได้ระบบการดูแลตนเองจากธรรมชาติที่สมบูรณ์ และมีประสิทธิภาพในการต่อสู้กับเสมหะ สารต้านอนุมูลอิสระและโพลีฟีนอลจากทับทิมและมะนาวร่วมกับเอนไซม์จากกีวี สับปะรด มะละกอ และไขมันดีจากอะโวคาโด จะสร้างผลเสริมฤทธิ์กันซึ่งช่วยในเรื่องต่อไปนี้ครับ ช่วยละลายเสมหะ เสริมสร้างความแข็งแรงของเหยื่อบุทางเดินหายใจ ปรับปรุงการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และลดการอักเสบ พร้อมป้องกันการสะสมของเสมหะที่เหนียวข้น วิธีง่ายๆในการรวมผลไม้เหล่านี้ในแต่ละวันคือ การเตรียมสลัดผลไม้รวม หรือสมูทตี้ที่ผสมผลไม้ 3-4 ชนิดจากรายการนี้ และควรดื่มน้ำให้เพียงพอเสมอเพื่อรักษาความชุ่มชื้น และทานในปริมาณที่พอเหมาะเพื่อไม่ให้ร่างกายได้รับน้ำตาลจากธรรมชาติมากเกินไป ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญครับ ด้วยการบริโภคเป็นประจำ ในเวลาไม่กี่สัปดาห์คุณจะรู้สึกว่าลำคอโล่งขึ้น หายใจสะดวกขึ้น และไม่จำเป็นต้องกระแอมไอบ่อยๆในระหว่างวัน โปรดจำไว้ว่าผลไม้เหล่านี้ไม่สามารถทดแทนการไปพบแพทย์ได้ หากคุณมีเสมหะเรื้อรังร่วมกับอาการมีไข้ มีเลือดปน เจ็บปวด หรือหายใจลำบากนะครับ อย่างไรก็ตามการบริโภคผลไม้เหล่านี้ทุกวันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการปรับปรุงสุขภาพทางเดินหายใจของคุณอย่างเป็นธรรมชาติปลอดภัย และมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ การปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้จะไม่เพียงช่วยกำจัดเสมหะ แต่ยังช่วยเสริมสร้างระบบป้องกันของร่างกายทำให้เสียงของคุณชัดเจนขึ้น รู้สึกสบายคอมากขึ้น และการหายใจโดยรวมดีขึ้นครับ หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์และแชร์ให้กับคนที่คุณห่วงใยด้วยนะครับ และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นบอกเราหน่อยว่า คุณอยู่ที่ไหน และกำลังมีอาการอะไรอยู่บ้าง การแบ่งปันประสบการณ์ของคุณอาจช่วยคนอื่นๆที่กำลังเจอปัญหาคล้ายกันได้ พบทางออก แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ